ใครดูคลิปนี้จบรับรองทำแป้งเท้ายายม่อมกินเองได้เลย
นี่คือหัวตอหยอยเกาะลิบงค่ะ หรือว่าหัวเท้ายายม่อมนะคะ สมาชิกกลุ่มก็จะมาปอกหัวตอหยอยกันที่ว่างๆนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกน้อยนะการทำมันยังไงนะคะ นี่เราไปขุดหัวมานะคะ ก็คือหัวมันอยู่ริมทะเล หัวประมาณเนี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างทรายออกให้หมดเลยนะคะ รอบๆเกาะลิบงก็มีนะคะ แปลงปลูกของชาวบ้านก็มีนะคะ มีหลายแบบหลายสายพันธุ์นะ เสร็จแล้วก็มาปอกนะคะ ปอกกับที่ปอกแตงหรือว่าเป็นมีดแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยก็จะปอกเนี่ยปอกแบบนี้ได้เลยนะคะ ปอกใกล้ๆ เสร็จแล้วพอเราปอกจนเกลี้ยงแล้วนะคะน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ไปขูด ที่จริงเมื่อก่อนวิธีโบราณก็คือถูกับตะแกรง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเราทำในปริมาณมาก กลุ่มทำในปริมาณมาก เราก็ขูดกับที่ขูดมะพร้าวเครื่องมะพร้าวนึกออกไหมเครื่องขูดมะพร้าวเราก็หมุนเข้าไปเนี่ยบางจีเป็นคนขูดมือขูด เราก็ไปคั้นเหมือนเราคั้นน้ำมะพร้าวแยกกากแยกน้ำแยกแป้งแป้งจะตกตะกอนนะคะ กากเราก็ไปเททิ้งนะคะ เสร็จแล้วน้ำแรกนะคะ ก็จะเป็นยาง มันจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ลอยขึ้นมาแป้งอยู่ข้างล่าง เทน้ำข้างบนทิ้งจนกว่าน้ำนั้นจะใสประมาณ 3-4 รอบนะคะ ก็คือวันละ2ครั้งก็เทน้ำสุดท้ายทิ้ง ใช้เวลาประมาณ 4 วันนะ3วัน 4 วันนะคะ เทน้ำสุดท้ายทิ้ง แล้วก็ตักแป้งที่นอนก้นอยู่ก้นถังไปตากในโรงอบค่ะในโรงตากนะไม่ใช่โรงอบโรงตากก็มีโรงตากนะคะ ตากอีก 2-3 วันนะคะ ถึงจะได้แป้งแป้งก็จะเป็นเกล็ด แต่ที่กลุ่มก็จะทำให้แป้งมันเป็นแบบเป็นผงเพื่อเปิดใจให้คนรุ่นใหม่ได้ชอบ <laughs> หรือว่าได้ใช้งานง่ายนะคะ ดังนั้นกระบวนการทำแป้งก็จะมาเป็นแบบ 4-5 วันเลยนะคะ หัวแบบนี้นะคะ ประมาณ 5 กิโลก็ได้แป้ง 1 กิโล ทุกคนคิดตามนะ หัว 5 กิโลได้แป้ง 1 กิโล กระบวนการทำ 5-6 วันนะคะ โดยประมาณนะ เร็วสุดก็ 4 วันถ้าแดดดีๆนะคะ นี่ คุณค่าที่คู่ควรไหม กว่าจะได้มาเป็นแป้งตอหยอยเกาะลิบงนะคะ ซึ่งที่อื่นไม่น่าจะทำแบบนี้กันแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนใช้แป้งเท้ายายม่อมจากที่ไหนกันบ้างนะ แล้วก็ที่บ้านคุณหรือว่ารู้จักสถานที่ทำแป้งเท้ายายม่อมที่ผลิตจากหัวเท้ายายม่อมแท้ๆที่ไม่ใช่มันสำปะหลังอะที่ไหนบ้าง มาเล่ากันให้ฟังหน่อยนะคะแลกเปลี่ยนกันนะ